สวัสดีจ้า เจอกันในป่าข้าวโพดอีกแล้วจ้า มาแล้วใส่อีโมงปานโจรแม่น้อยจะตำขนมจีนสุกินเด้อจ้า
น้อย หอดไหมล่ะ น้ำน้อย ใส่น้ำนี่น้ำไม่น้อยอยู่ใกล้ๆไหม <laughs> นี่น้ำไม่น้อย ข้าวโพดข้าวโพดเลย ตำขนมจีนจ้าขนมจีนอยู่ไหน นี่ ของเยอะแยะเลย ขนมจีนแม่น้อยซื้อมาโลนึง แต่กินไม่หมดนะ แม่น้อยจะตำขนมจีนให้กินลองกินนะ
พริก
กระเทียม ตำพริกตำพริก
ใส่บะเขือเทศลงไปเลย มีดก็จะเป็นบะคม แม่ปาดกับบ่ขาดต้องใส่เป็นหน่วยแล้วล่ะ มะเขือเครือ มะเขือเครือของแม่น้อยเองนาเนี่ย มะเขือเครือปลูกเอง มะนาว หมักนาวใส่ลงไป ใส่สัก3เปียงพอ มันจะได้เปรี้ยวๆอร่อยอร่อย ใส่น้ำปลาร้าลงไป
ผงนัวนิดนึง
ผงนัวหน่อยนึง
น้ำตาล
น้ำตาล น้ำปลาจักหน่อย
นิดหน่อย จะน่ากินไหม โอ้ ใส่น้ำจีนไปเลย ใส่จีนเป็นก้อน5 ก้อนพอ แค่นี้ก่อน
แม่น้อยอยากกินขนมจีนน้ำยาแหละ แต่มันไม่ได้ทำเนาะ ไม่มีเวลาทำ แม่น้อยก็เลยตำเอา
สี
อยากกินขนมจีน
เผ็ดมากเลย โอ้ ดู หน่อยจะควัดแล้วนะ มาจ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้แม่น้อยจะมารดน้ำข้าวโพด แม่น้อยก็จะกินข้าวพักกินข้าวไม่กินตำขนมจีนนะแม่น้อยได้จ้านี่ เสร็จแล้วเนี่ย ข้าวเหนียว ปลาหมึกแห้งทอด มีแคบหมูด้วยนะ เผ็ดจัง มีเรื่องนี้เยอะนะ ข้าวโพดไม่หน่อย
มันบ่แม่นเม็ดข้าวโพดแม่น้อย มันเม็ดกระถิน สงสัยอยู่ในป่าข้าวโพดหลายเนาะ เว้าผิดเว้าถูก โอ้ จั่งแม่นเว้าอิหยังบ่รู้โตนำเดะนั่นเว้าว่าเจ้าของเว้าผิดนั่น กินแซ่บเสย
ติดมือเหมือนเดิมข้าวเหนียว ต้นหัวนะเริ่มจะเคยหัวแล้ว ข้าวโพดไปหน่อย กินกับข้าว อยากกินขนมจีนนะไม่ได้ทำน้ำยาก็เลยตำเอา ครับ โอเค วันตัวนี้เรากินปลาร้าเนี่ยเลย ในปากข้าวโพดไม่น้อยไม่เคยมีหนึ่งวัน อ่อนก็มีนะ เม็ดก็มีอ่อน ลูกอ่อนก็มี อู้เผ็ดแล้ว เส้นขาด นี่ แม่น้อยชอบกินสะระแหน่ กินกับน้ำขนมจีนหอม โอ้โหแมงวัน มีตัวเดียวด้วยนะ น่ารำคาญ ช้อนไม่น้อยไปไหน ไม่มีช้อนเหรอ แม่น้อยกินกลางป่าข้าวโพดเลยนะ สี่แยกข้าวโพด
แม่น้อยขอฝากคลิปไว้ส่ำนี้นะแม่น้อยบ่ได้ชาร์จแบตมาแบตเบิดตอนใดแม่น้อยก็บ่รู้โตฝากติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้อยแหน่เด้อจ้าขอบคุณจ้า
โอ้เผ็ดจัง รอบนี้เผ็ดมากเลย ดูสีมัน แต่พริกแห้งพริก